เชิญนายแพทย์บัญญัติครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์บัญญัติ เจตนจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขออภิปราย สนับสนุนญัตติร่างพรบ แก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสช.ที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2560 ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ และเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้รวมทั้งครม.ทั้งหมด 7 ร่างด้วยกันนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อปี 2560 ผมจำได้ว่าตอนนั้นมีปัญหาในการบริหารงานบุคคล ของเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งขณะนั้นคสช.มีอำนาจในการบริหาร ราชการแผ่นดินอยู่ ก็ได้ยึดอำนาจ รวมศูนย์อำนาจการบริหารการศึกษาของเขตพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบริหารงานบุคคล และการบริหารงบประมาณ ไปอยู่ที่จังหวัดเกิดศึกษาธิการจังหวัด เกิดศึกษาธิการภาค แล้วก็มีคณะกรรมการการศึกษาของจังหวัดที่เรียกว่ากสจ.เกิดขึ้น นะครับ เขตพื้นที่การศึกษาก็มีอำนาจเพียงการบริหารงานวิชาการ ผลจากปี 60 จนถึง 64 นี่ครับเกิดปัญหาความล่าช้าในการบริหารงานบุคคลเป็นอย่างยิ่ง นะครับทำให้โรงเรียนต่างๆไม่สามารถที่จะ ย้ายครูตามความประสงค์ของครูนะครับ การบริหารงานบุคคลต่างๆจะต้อง ขึ้นไปถึงระดับจังหวัดนะครับเป็นการรวมศูนย์อำนาจไม่ใช่การกระจายอำนาจ นะ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของการเรียนการสอนการศึกษานั้นเป็นเรื่องวิชาการควรจะให้อิสระในการบริหารงานทางวิชาการ วิชาการนั้นเป็นนามธรรมแต่ว่าวิชาการนั้น ก็จำเป็นจะต้องอาศัย ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาการรวมศูนย์อำนาจเช่นนี้นะครับขัดต่อหลักการกระจายอำนาจนะซึ่ง ในการบริหารงานการศึกษาเมื่อปี 40 นั้นมีเขตพื้นที่การศึกษาเป็นหลักของการกระจายอำนาจที่ดีอยู่แล้วนะครับหากมีปัญหาในการบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่การศึกษาใด ก็ควรที่จะมีการสอบสวนลงโทษเฉพาะพื้นที่นั้น นะการที่ไปรวมศูนย์อำนาจนะครับซึ่งขณะนั้นอาจจะไม่มี ความรอบคอบในการออกคำสั่งคสช.นะครับดังนั้นเมื่อการเวลาผ่านไปเกิดปัญหาอุปสรรคเช่นนี้แล้วเนี่ย นะถึงเวลาแล้วที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับโดยเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทุกพรรคการเมืองทุกภาคของประเทศไทยนะครับเห็นชอบร่วมกันในการที่จะ มีการแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสช.ที่ 19/2560 นะครับเพื่อคืนอำนาจให้เขตพื้นที่การศึกษาไปบริหารงานบุคคลและงานการบริหารงานเรื่องงบประมาณ เพื่อแก้ไขปัญหาความล่าช้าความซ้ำซ้อนนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการจัดการศึกษา นะตอบสนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษาตอบสนองการบริหารการศึกษาให้แก่บุตรหลาน ของเรานะครับ เหตุผลที่จะให้ประกอบเพื่อให้ท่านคณะกรรมาธิการวิสามัญนำไปพิจารณาก็คือว่าการบริหารงานทั่วๆไปนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Man Money และ Management นะหรือ 3M Man ก็คือการบริหารงานบุคคล Money ก็คือเรื่องการบริหารงบประมาณ Management ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ ต้องอยู่ในที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็ ปัจจุบันมันได้อยู่คนละที่อยู่คนละทางนะผิดฝาผิดตัวนะครับควรที่จะให้เขตพื้นที่การศึกษามีอิสระแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องอย่าละเลยเรื่องของการถ่วงดุลเพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการการศึกษาด้วยสำหรับศึกษาธิการจังหวัดและศึกษาธิการภาคเมื่อตั้งไปแล้วจะทำอย่างไร นะครับผมนะฮะยังมองไม่เห็นว่าศึกษาธิการจังหวัดกับศึกษาธิการภาค นะจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการบริหารบุคคลและงบประมาณนะครับควรที่จะ เหลือเฉพาะภารกิจเรื่องของนโยบายการจัดการศึกษาของจังหวัดสำหรับศึกษาธิการจังหวัดและนโยบายในการจัดการศึกษาของภาค สำหรับศึกษาธิการภาคนะครับเพราะการที่เหลือภารกิจเพียงเรื่องของการกำหนดทิศทางนโยบายการศึกษาของจังหวัดและของภาคนั้นผมคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งถึงขั้นองค์กร ควรจะตั้งเป็นลักษณะของคณะกรรมการนโยบายการศึกษาจังหวัด ในระดับภาคก็เป็นคณะกรรมการนโยบายการศึกษาภาค เหตุที่จะต้องมี คณะกรรมการนโยบายของจังหวัดและภาคเนี่ยสำหรับการศึกษานั้น ก็มีความจำเป็น ไม่เช่นนั้นบางจังหวัดมีเขตพื้นที่การศึกษาถึง2เขต3เขต แล้วก็ทุกๆจังหวัดก็จะมีการจัดการศึกษา พื้นฐาน นะครับประถมมัธยมอนุบาล แล้วก็มีการศึกษาอาชีวศึกษามีการศึกษา นอกโรงเรียนการศึกษาตามอัธยาศัยแล้วก็บางจังหวัดก็มีมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็ หลายทุกจังหวัดนะครับก็มีการศึกษาของเอกชนด้วย การที่จะบูรณาการให้การศึกษาที่ หลาย ระดับหลายฟังก์ชันนะครับหลาย ทั้งพื้นฐานทั้งอาชีวะทั้งอุดมศึกษาต่างๆเนี่ยทั้งเอกชนเข้าด้วยกัน นะครับคณะกรรมการนโยบายจังหวัดนะทำหน้าที่แทนศึกษาธิการจังหวัดซึ่งไม่จำเป็นจะต้องตั้งตำแหน่งนะครับนะเป็นลักษณะของการประชุมเพื่อกำหนดคณะกรรมการนโยบายผมก็ขอฝากแนวคิดในการที่จะทดแทนศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาคเพื่อเป็นการประหยัดกำลังพล ภาครัฐนะครับ ออกไปนะครับ ถ้าเทียบเคียงกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผม คุ้นเคยกับการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยศึกษาธิการภาคนั้นก็คือภารกิจของผู้ตรวจราชการ ในเขตสุขภาพนั่นเองนะครับในกระทรวงศึกษาธิการถ้าอยากจะนำโมเดลนี้ไปใช้นะครับก็คือการที่ให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการทำหน้าที่ในการบูรณาการนโยบายการศึกษาของภาค นะครับในระดับจังหวัดนะฮะเนื่องจากไม่มี CEO การศึกษาเช่นเดียวกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมี CEO คือสาธารณสุขจังหวัดเราก็ใช้ประธานคณะกรรมการนโยบายจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานก็ได้ครับก็ฝากท่านประธานกรรมาธิการฝากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงท่านคณะกรรมการวิสามัญที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้ได้นำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดกฎหมายที่ดีที่สุดครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ